ค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกนะคะ นี่ค่ะ น้องอันนะคะ เลิกเรียนมาแล้วค่ะ ก็เลยพามาดายหญ้าเผื่อจะได้สักล่องหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าสองหนุ่มก็กลับบ้านแล้วนะคะ พาไปเก็บผักกูดแดงมา นี่เดี๋ยวพาน้องทำงานเล็กๆน้อยๆนะคะ พรุ่งนี้ก็คงจะพักผ่อนเต็มที่เพราะว่าแม่จะได้ไปจำปาดงนะคะ วันนี้คุณแม่ก็เสียได้สองล่อง ตกแต่งกิ่งไผ่เดี๋ยวถ้ากลับมาเดี๋ยวค่อยว่ากันต่อ
เสาร์อาทิตย์ทันแล้วได้สองแถวนี่
เสาร์อาทิตย์ให้แล้ว
สองสามแถวนี่
<laughs> จะได้หรือเปล่ายันก็จะสั่ง เฉยๆนั่นแหละ ให้เขาทำพักผ่อนเต็มที่เลยเดี๋ยววันจันทร์ถึงศุกร์จะได้ไปโรงเรียน ไหนกางเกงขาดหวาน กางเกงวอร์มขาด ขาดตั้งแต่ซื้อมาลูกชายบอกใหม่ๆอยู่นะแต่มันไม่ใช่ยี่ห้อเท่าไหร่ เอาพอใช้ได้ นะเอาร่องนั้นแหละร่องนั้นแหละพากันได้นี่ โอ้สุดยอดคักแถวนี้
เสียค่า เดี๋ยวคุณไปต่อ
ไปเดี๋ยวเราไปดายหญ้าตรงนู้นโอ้ยน้ำล้นโอ่งบ่พ่อ น้ำล้นโอ่งแล้วนะคะนี่กี่กี่กี่โอ่งแล้วพ่อ ได้สามโอ่งเลยบ่ แล้วหัวก๊อกพ่อเอาเปลี่ยนมาใส่แล้วใช่ไหม อ๋อไม่น่าเราได้เต็มสามองค์เลยนะคะ เริ่มจากตรงรกๆนั่นแหละคุณลูกเอ๋ย โอ้ งามขนาดเลยค่ะ เอฟ ซี ดูนะ นี่เป็นกอไผ่นะคะ นี่ โอ้ ดูมีต้นกล้วยอุดมสมบูรณ์ด้วย นู่นนะคะเวลาพ่อเดินขึ้นไปตรงโอ่งน้ำนู่น แถวนี้ก็เสร็จแล้วค่ะก็ประมาณแถวน้องอั๋นดายหญ้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปช่วยน้องก่อน โอ้ เสียหยาเป็นน้ำเขาอยู่เนาะ
อันไม่ได้เอาก๊อกไปบ่ ฮะ ก๊อกอยู่โอ่งอ่ะ
พ่อถามน้องอั๋นไม่ได้เอาก๊อกไปบ่ลูกบ่
ไม่ได้บาย
ไม่ได้เอาไปน้องอั๋นบอก ไปค่ะเดี๋ยวเราไปใกล้ๆนะคะไป หญ้าคองมานิดแล้วนั่นนะเขาเอิ่นนะ เออมีแรงดายหญ้าอยู่เด้
โอ้ ความเป็นแห้ง
<laughs> มีแรงดายหญ้าโอ้ลูกชายว่าพ่อปานบ่มีแห้ง นี่นะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อไม้ออกเยอะนะ อันนี้เป็นหน่อไม้เอ่อแต่มันหน่อเขียวค่ะหน่อไม้อันนี้น่ะ อันนี้น่าจะขาวอยู่ค่ะนี่ดินแตกนี่ น้องเขานะคะนี่นี่นี่ เอฟ ซี อันนี้พี่ ฝั่งนี้ก็ออกฝั่งนู้นก็ออกนะคะ โอ้เขียวเขียว พ่อนิ่มทำอะไร พอดีไหมสายยางนะ อ้าวมันขาดหมดแล้วบ่
แล้วต้องเอาไปใส่
โอ้
เดี๋ยวไรสั้นก็เอาไปใส่
อย่าพึ่งไปดึงมัน
ฮะ
อย่าพึ่งไปดึงมัน เรากลับมาจากจำปาดงเราค่อยต่อเนาะ
แล้วดึงลงเบิ้ง
อ๋อดึงลองดูมันก็ไม่พอดีจักอัน เพราะว่าอันพอดีเราเอาไปตรงมะพร้าวเหรอเดี๋ยวพ่อ
เอาไปหมดแล้ว
นั่นแหละก็เราเอาไปตรงมะพร้าวหมดแล้วจำได้แล้วเราเลิกเอาตรงนี้แหละไป เดี๋ยวเราค่อยซื้อมาเพิ่มแต่ไม่รู้วันไหนหรอก
เอาตัวนี้มาต่อกับตัวนี้
ช่วงนี้ก็ช่วงฝนอยู่เดี๋ยวเรามาช่วยกันลุมนี่ได้หญ้านี่สามแม่ลูกนี่ เดี๋ยวคุณแม่เอาไปตั้งไว้ข้างบน ช่วยกันนะคะน้องอันแม่อ๊อฟแล้วก็พ่อนิ่ม เราก็จะมาดายหญ้า แดดแดดร่มลมตกนะคะอากาศเย็นดี สามแม่ลูก
ไม่ได้เอามีดมาตัดเลย
เดี๋ยวค่อยตักแต่งปะไว้ก่อน อืม วางไว้ก่อน ไม่ได้เอาน้ำมานะคะเหนื่อยแล้วเราก็เข้าเลย เพราะว่าค่ำแล้ว ขยับขึ้นไปลัดกันขึ้นไปลูก สามคนแล้วมันก็เร็วอยู่หรอก แม่อันบอกว่ายังไงนะ อยากไปเรียนจำปาดงบ่
จักแล้ว
เรียนว่านอนบ่
ไปเรียนว่านอนบ่
ที่ไปอยู่กับไผ
มีรันคือ
เอาขยับไปขยับไปข้างบนลูกขยับไป
ไปเทคนิคเลย
โอ้ไปเทคนิคเลย เทคนิคจะบ่เรียนบ่มสามมสี่มห้ามหก
จักคือดู
โอ้
มันจะจบอยู่วันนี้นะ
อืม
อืมมันเลย
เออก็คิดดีอยู่เนาะว่ามันจะจบหรือเปล่า ก็พยายามประคับประคองกันไปนี่แหละ
บ่ บ่จบคันบ่ไป
เอาขยับไปผูกขยับไปเจ้านะแม่สีเสียเออ ซัดไปทุ่งไกลๆสิ
งานอย่างไรก็
ถ้าถ้าเรียนมันก็จบนะพ่อ ก็ตั้งใจเรียน ไปทุกวันนี้ได้เรียนกี่วิชาล่ะ
หลายอยู่หลายเติบ
เท่าคาไทยบายคณิตบ่ แค่นั้น
อืม
ตอนแม่ยิ่งเรียนมีหลายวิชา หนูต้องตั้งใจเรียน ถ้าถ้าถ้าไม่ตั้งใจก็ได้ทำเหมือนแม่กับพ่อนี่ได้นี่ได้ย่า ได้ย่าตลอดชีวิต แต่ถ้าเรียนสูงหน่อยก็ยังมีโอกาสพอได้ทำงาน จับปากกา
โอ้งานขัดแข็ง
ขยับขึ้นไป
ข้ามขึ้นไปพูดก็ได้
พากันขยับขึ้นไปเลยลูกเลื่อนเลื่อน
ข้าม
นี่ค่ะช่วยกันมันก็เร็วหลายคน จับคนละ สับคนละบาทสองบาท เอฟ ซี มันก็เลยอ้าว <laughs> อยู่ใกล้กันเกินพอกับลูก อืม เสียมใหม่นี่คมอยู่ป่ะพ่อ คมอยู่เนาะ
คม
นี่นะคะอันนี้เราไถแล้วค่ะทุกคนก็เลยสวยอยู่แต่ยังไม่ได้ตกแต่งนะคะพวกนี้ น้ำพ่อก็ล้นโอ่งสามโอ่งแล้วใช่ไหมพ่อ
สอง
สองเนาะอันที่สามไม่เต็มบ่
ยังไม่เต็ม
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเรากลับมาจากจำปาดง เดี๋ยวค่อยว่ากันนะคะนี่ จัดการร่องนี้แล้วก็ร่องนั้นก็ลูกชายได้มาแล้วค่ะแต่ขึ้นใหม่อีกแล้วนะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนลงเนาะมันก็เลยตกบ่อย อ่ารีบๆลูกรีบๆจัดการ เดี๋ยวมันค่ำแต่ไม่เป็นไรค่ำก็นี่บ้านของเราก็อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะใกล้ๆโอ้บรรยากาศรอบเย็นๆเนาะก็สวยงามจริงๆพูด แมลงอะไรร้องแล้วนะแม่งวางบ่พ่อห้อง หน่อกล้วยนะคะนี่งามอยู่
มันบอกว่าสัญลักษณ์ว่าค่ำแล้ว
ค่ำแล้วค่ำแล้วนะคะ แม่งหวางร้องละ ไอ้ขาวก็มาอีกแล้วไอ้ขาว ไปไหนไปกันดีที่มันไม่ไปเก็บผักกูดเนาะ ผักกูดนี่ไปไม่ได้ค่ะ เอฟ ซี มันก็เลยไม่ได้ไปขาว ขยันมากๆเลยนะนี่ตัวนี้น่ะ เมื่อเช้านี้ก็ไล่คุบกระปอมกา ก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี นะคะที่ดูคลิปย้อนหลังให้ช่องแม่ออฟกกอกนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี พอตอทุกท่านนะคะที่ช่วยสนับสนุนสินค้าของบริษัทอมโฮมซับจำกัดนะคะถ้าใครสนใจก็ทัก ไอ ดี ไลน์ ที พี Skin Official นะคะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก แล้วก็อีกเบอร์ ศูนย์ หก สาม สอง สี่ สอง ห้า หก สี่ สี่ นะคะ ก็สามารถสอบถามแอดมินได้เลยนะคะว่าสนใจผลิตภัณฑ์สินค้าตัวไหนก็ถามมาได้ค่ะนะคะ สำหรับคลิปนี้ค่ะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ